อืมสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวเซียงฆ้องสิมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับกระดูกทับเส้นครับผม ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับผม แต่ภาษาบ้านเราสิเอิ้นว่า กระดูกทับเส้นครับผม ลักษณะของกระดูก หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทคือบ่าวเซียงฆ้องสิ ยกตัวอย่างง่ายๆครับผม นี่คือกระดูกเราครับผมสิมีหมอนรองครับผม สิมีหมอนรองครับผม แต่ถ้าเรานั่งโดนๆหรือว่าเรายกของหนักๆกระดูกตัวนี้สิกดทับทับหมอนรองครับผมให้ เฮ็ดให้หมอนรองนี่ มันขยายตัวครับผมหรือว่ามันปุ่งออกมา ภาษาบ้านเราคือปุ่งออกมา มากดทับเส้นประสาทที่มันเคียงกันกับกระดูกครับผม กระดูกสันหลังมันสิเป็นยาวๆลงมา มันมันก็สิกดทับตรงนี้แล้วก็เฮ็ดให้หมอนรองเรา มันเสียรูปครับผม มันก็สิ ปุ่งออกมามาทับเส้นประสาทครับผม ภาษา อัน ไทยเพิ่นเอิ้นว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับผม แต่ว่า หมอนรองกระดูก บ้านเราเอิ้นหมอนรองกระดูกครับผม แต่ว่าอาการเริ่มแรก ของหมอนรองกระดูกนี่ก็คือ มันก็สิเริ่มจาก ปวดตรง สะโพกครับผม สะโพกร้าวลงขา แล้วก็เฮ็ดให้ให้ให้เท้าเราชาจักหน่อย อาการเริ่มต้นครับผมสำหรับพี่น้องที่ มีอาการเริ่มเริ่มต้นคือ ขาชาเป็นตึงๆแล้วก็ เป็นเวลาเรานั่งเข้าห้องน้ำครับผมหรือว่าเรานั่งยองๆมันก็สิ ตึงหม้องนี้ครับผม ตึงหม้องสะโพกร้าวลงมา แล้วก็มาชาตรงปลายเท้าครับผม นั่นคืออาการเริ่มแรกของการสิเราสิมีโอกาสเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับผม ดังนั้นพี่น้องถ้าถ้าผู้ใดที่มีอาการ ตึงๆหม้อง สะโพกร้าวลงมาช่วงขาครับผมเราต้องฟ้าวไปพบแพทย์ครับผมแล้วก็ สามารถนอกจากเราไปพบแพทย์แล้วก็เราสามารถบริหารท่า บริหารร่างกายเราโดยที่ เราออกกำลังกายทุกเช้าทุกทุกแลงครับผม บ่าวเซียงฆ้องประสบการณ์บ่าวเซียงฆ้อง เป็นหมอนรองกระดูกมาปีกว่าครับผม เพราะว่านั่งขับรถตู้โดนมานี่อาการเริ่มแรกคือคือเกริ่นๆมาที่แรกก็คือปวดไอ้ตรงสะโพกครับผมร้าวลงมาขา แต่ว่าบ่าวเซียงฆ้องก็บ่มีประสบการณ์ ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งว่าการ ออกกำลังกายก็สามารถเฮ็ดให้เรา หายจาก อันนี้การเป็นกระดูกทับเส้นได้ครับผมโดยที่เราบ่ต้องผ่าตัดครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปปรึกษาแพทย์นำเพราะว่าทางโรงพยาบาลมันก็สิมีกายภาพบำบัดครับผม ถ้าพี่น้องมีอาการเริ่มต้นคือบ่าวเซียงฆ้องว่าเป็นร้าวลงขาครับผมปวดร้าวลงขานี่ เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองครับผมบ่บ่ต้องยกบ่ยกของหนักแล้วก็บ่นั่ง บ่นั่ง ท่าเก่าโดนๆครับผม เพราะว่าอาการที่บ่าวเซียงฆ้องเป็นนี่คือขับรถตู้ นั่งท่าเก่าโดนๆแล้วก็ มันสิเฮ็ดให้เรา อันกดลงเรื่อยๆกระดูกกดลงเรื่อยๆเฮ็ดให้ไอ้หมอนรองเราเสียรูปครับผมแล้วก็มามันก็มากดไอ้ทับเส้นประสาทครับผม ดังนั้น พี่น้องถ้าเราบ่อยากผ่าตัดคือทางหมอเพิ่นแนะนำถ้าเป็นหนักๆนี่เพิ่นสิให้ผ่าตัด แต่ถ้าพี่น้องบ่อยากผ่าตัด บ่าวเซียงฆ้องมีท่าบริหารร่างกายสามท่าคือท่านอนท่านั่งแล้วก็ท่ายืน สิมา อันสาธิตให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ให้พี่น้องไปออกกำลังกายตามท่าที่บ่าวเซียงฆ้องบอก เพราะว่าการบริหารร่างกายเราสิเฮ็ดให้กระดูกเราที่มันกดทับมันเคลื่อนตัวครับผม กระดูกเคลื่อนตัวปุ๊บ ไอ้เส้นที่มันกดทับ เส้นประสาทที่ถูกไอ้หมอนรองกระดูกทับ มันก็สิขยายตัวครับผมเฮ็ดให้เลือดเลือดแล้วก็เส้นเอ็นเราที่มันกดทับมันก็ขยายตัวแล้วก็ให้เลือดมามาผ่านลงมาขาก็สิเฮ็ดให้ อาการที่มันชาๆ ทุเลาลงครับผมก็สิเฮ็ดให้เราย่าง ได้ตามปกติครับผมแต่ว่าก็สิหายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ บ่ได้ครับผมแม้กระทั่งการไปผ่าตัดทางแพทย์เพิ่นก็บ่สามารถรับปากเราได้ว่าต้องหายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมดังนั้นถ้าผู้ใดเป็นบ่าวเซียงฆ้องแนะนำให้ออกกำลังกายตามท่าที่บ่าวเซียงฆ้องสิแนะนำต่อไปนี้ครับผม เพราะว่าการเราออกกำลังกาย ก็สิเฮ็ดให้เรารู้สึกดีขึ้นครับผมเพราะว่า เราสิมีสภาพจิตใจดีขึ้นครับผมอ้าวไปเบิ่งกันว่าท่าแรกของการท่านอนครับผมบ่าวเซียงฆ้องสิแนะนำท่านอนเด้อก่อนท่าแรก สำหรับผู้เป็น หนักๆครับผมหรือว่าเป็นใหม่ๆเราต้องวอร์มร่างกายซะก่อนเอาท่านอนก่อนพี่น้องครับผม การสิเริ่มท่าท่านอนคือท่าท่า ท่าบังคับเราเราก็ต้องวอร์มร่างกายก่อนเราก็วอร์มร่างกายก่อนคือท่าบ่าวเซียงฆ้องเฮ็ด การแกว่งเท้าไปมาครับผมมันก็สิเฮ็ดให้ ไอ้เส้นจากเท้าเราขึ้นมามาไอ้กล้ามเนื้อสะโพกครับผม แกว่งไปเรื่อยๆ เราสิบ่กำหนดว่าเราต้องแกว่งจักเทื่อครับผมคือให้มันผ่อนคลายคือท่านี้คือท่า ท่าผ่อนคลายก่อนครับผมเฮ็ดไปเรื่อยๆประมาณจัก สิบนาทีโดยที่เราเฮ็ดหนักขึ้นไปเรื่อยๆครับผมแกว่งเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆประมาณจักสิบนาที การออกกำลังกายถ้าเราวางมือ วางแขนเราบ่ดีก็สิเฮ็ดให้ช่วงช่วงนี้เรา มันตึงครับผมสิเฮ็ดให้หายใจบ่สะดวกครับผมดังนั้นที่เราต้องวางมือวางแขนเราตามที่เราถนัดครับผมโดยวางบนอกก็ได้หรือว่าวางลงก็ได้ครับผมแต่ว่าแล้วแต่ครับผมแต่บ่ให้มันเกร็งนะครับมันสิบ่เฮ็ดให้เราเมื่อย เราต้องวางมือลงตามตามถนัดตามสะดวกครับผมก็แกว่งเท้าไปเรื่อยๆ คือท่าวอร์มครับผม ท่านี้สำสำหรับผู้ที่เป็นหนักแล้วนี่ก็คือท่านี้ก็ถือว่ายากท่าหนึ่งคือกันเพราะว่ามันสิเคลื่อนขึ้นมาข้างบนครับผมสิเฮ็ดให้เราปวด หลังจากท่านี้เราเฮ็ดได้ประมาณพักหนึ่ง เราก็สิมาเฮ็ดท่าที่สองครับผม ท่าที่สองก็คือท่าผ่อนคลายคือเก่ายังบ่เป็นท่าบังคับ ท่าที่สองเราก็วางเท้าให้ห่างๆจักหน่อย แล้วก็เอาขาลงทีละข้างครับผม ขาลงทีละข้างไปเรื่อยๆ โดยที่บ่ต้องรีบครับผม เฮ็ด เฮ็ดเรื่อยๆครับผม บ่ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ต้องรีบ หลักการออกกำลังกายที่ดีก็คือเราบ่ต้องกั้นลมหายใจพี่น้อง เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ หายใจไปเรื่อยๆ หายไป หายใจไปเรื่อยๆ ถ้าสำหรับผู้ ผู้ที่มีอายุหลายๆ เรา เราออกกำลังกายไปนี่ เราสิรู้สึกเมื่อยครับผม รู้สึกหอบเมื่อย เราก็ผ่อนลงเรื่อยๆ ก็หายใจเข้าลึกๆครับผม สูดลมหายใจเข้าลึกๆจักสองสามเทื่อ แต่ว่าเราก็ออกกำลังกายไปเรื่อยๆ ผ่อนคลายไปเรื่อยๆ เราก็เร่งไปเรื่อยๆ จากค่อยก็เป็นเร็วขึ้นนิดนึง เมื่อร่างกายเราเข้าที่แล้ว เอ็นเส้นเอ็นเรามันก็เริ่มขยายตัว เริ่มยืดหยุ่นได้แล้ว มานี่ท่านอนบ่าวเซียงฆ้องสิเฮ็ดเป็นท่าบังคับ ท่านอนคือท่าบังคับสิมีท่าหนึ่ง เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม ประมาณจักสิบนาทีก็ได้ ห้านาที แล้วแต่เราสะดวก ความสะดวกครับผม มานี่เราสิเริ่มเข้าท่าบังคับ ท่าบังคับเราสิวางเท้าตรงๆ ตรงๆ หรือว่าเฉียงๆจักหน่อยแล้วแต่ถนัด แต่ว่าเอา สิเอาขาหนึ่งขึ้นมา โดยที่เริ่มจากขาขวาหรือขาซ้ายก็ได้ครับผม ท่าบังคับท่านี้สิเป็น ถ้าผู้ที่เป็นกระดูกทับเส้นหรือว่าเป็นร้าวลงขาแล้ว มัน มันก็สิ ท่านี้ก็ถือว่าท่า ท่านี้ก็สิเฮ็ดให้เราปวดได้คือกันครับผม แต่ว่าเราต้องค่อยเริ่ม เริ่มที่แรกอะ เบาๆคือกันครับผม เหยียดลงให้สุดครับผม ช่วงนี้ให้ตึงสุดครับ ช่วงนี้ เหยียดลง เกาขึ้นครับผม บ่ต้องกั้นลมหายใจครับผม เราก็หายใจไปเรื่อยๆ เฮ็ดช้าๆ เฮ็ดช้าๆไปเรื่อยๆ ให้ได้ครั้งประมาณจัก ถ้าเฮ็ดเริ่มเฮ็ดใหม่ให้ได้จักสิบเทื่อครับผม สิบเทื่อ สิบห้าเทื่อ ยี่สิบเทื่อ แล้วแต่ เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม นี่คือท่าบังคับ ท่าบังคับของท่านั่ง เท้าตัวนี้เราต้องวางให้ขนาน เอาลงเรื่อยๆ โดยที่เราหยุดก็ได้ หยุด หยุดโดนเติบ ให้เส้นมันคลาย ให้กล้ามเนื้อสะโพก ช่วงนี้มัน มันขยายตัวครับผม บ่ให้มัน บ่ให้มันทับแรง บ่ให้มันตึงแรง เลือดก็สิไหลเวียนมาขาครับผม ขาที่เราเป็นนี่ก็เลือดก็สิมาในช่วงเวลาเราออกกำลังกาย เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆ พอครบตาม ตามที่เรากำหนดไว้แล้ว เราก็เปลี่ยนขาครับผม เปลี่ยนขา นี่คือเก่าลงมา นี่คือท่าบังคับของท่านอนครับผม นี่ท่าบังคับ อ้าว เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม เฮ็ดช้าๆ เพื่อให้เฮ็ดให้ร่างกายเรามันยืดหยุ่นแล้วก็ให้จิตใจเราสบายนำครับผม บ่ บ่เร่ง บ่เร่งแรงแล้วก็บ่ บ่เกร็งแรงครับผม อ่า เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย ท่านี้สิได้ ได้ประโยชน์แรงคือว่ามันสิคลาย คลายจาก จากมาแต่น่องเลยครับ น่องแล้วก็ตึงขึ้นมา ตรงสะโพกแล้วก็มาสันหลัง เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับผม เอาขึ้นเอาลง ขึ้นลงจักสองสามเทื่อ แล้วก็กด กดแช่ไว้ ก็หายใจนำ หายใจแบบบ่ต้องเกร็งครับผม บ่ บ่ต้องกลั้นลมหายใจ อ่า ได้ประมาณจักพักหนึ่งเราก็เปลี่ยน ก่อนสิมาเป็นท่านั่ง เราก็ต้อง เราต้องผ่อนคลายซะก่อน บ่แม่นลุกขึ้นโลดครับผม เราต้องเฮ็ดผ่อนคลายไล่กลับไป ให้ร่างกายมันเข้าที่ เราก็สิบ่เมื่อยนำครับผม ค่อยเฮ็ดลงไปอีก ก็กลับมาท่าเก่า กลับมาท่าเก่าก็ ก็แกว่งเท้าไป เพราะว่าถ้าเราลุกขึ้นโลดนี่ บางคนก็สิเมื่อยครับผม เราผ่อนคลายมา ผ่อนคลายจักระยะหนึ่ง รู้สึกว่าเจ้าของบ่เมื่อยแล้ว เราก็มาเปลี่ยนเป็นท่านั่งครับผม อ่า บ่าวเซียงฆ้องสิเฮ็ดเป็นท่านั่ง อืม ท่านั่งเราก็แกว่งเท้าคือกัน วอร์ม วอร์มร่างกายใหม่ เพราะว่าท่านั่งสิเป็นท่าที่เมื่อย เมื่อยอีกท่าหนึ่งคือกันครับผม ถ้าที่เป็นเป็นท่าบังคับ อ่า แกว่งเท้าไปมาเรื่อยๆครับผม อันนี้เราก็สิเอาขา ขา ขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมา เราก็สิเอามือวางตรงนี้ครับผม วางตรงนี้กด กดลงครับผม กดปุ๊บ มันสิขยายขึ้นมาพีเลย ไอ้กล้ามเนื้อช่วงนี้มันก็สิขึ้นมา มันสิตึงขึ้นมาพี เฮ็ดให้เราผ่อนคลายครับผม ยืด ยืดลง หนึ่ง สอง สาม กดแชร์ กดแชร์ไว้ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม หนึ่ง สอง สาม กดแช่ไว้ แล้วก็เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างก็เฮ็ดคือกันครับผม ให้ ให้ ให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายก่อน เพราะว่าท่านั่งนี่เป็นท่าที่ปวดที่สุดของการ อั่น บริหารร่างกาย อ่า หนึ่ง สอง สาม เราเฮ็ดไปเรื่อยๆประมาณจักพักหนึ่ง เราก็มาเปลี่ยนท่าครับผม มันสิเป็นท่าบังคับ ท่าบังคับของการท่านั่ง สำหรับบ่าวเซียงฆ้องออกกำลังกายเองนี่คือว่าเราคิดขึ้นมาเอง เพราะว่าถ้ามันสะดวกท่าใดแล้วเราเฮ็ดแล้วมันผ่อนคลาย เราก็สิเฮ็ดท่านั้น คือท่านี้คือท่านั่งนี่คือท่านี้คือบ่าวเซียงฆ้องคิดเป็นท่าบังคับ เพราะว่าท่านี้มันสิเป็น มันสิดึงดึงหลังครับผม ให้ให้กระดูกสันหลังนี่มันเคลื่อนตัวออก เฮ็ดให้หมอนรองกระดูกเรามันขยายมันขยายกลับเข้ามาครับผม เพราะว่ามันบ่กดทับแล้วมันมันเลื่อนขึ้น หมอนรองกระดูกเราก็สิขยับเข้ามา เฮ็ดให้เลือดไหลเวียนจากไอ้ ตรงที่มันกดทับไหลลงมาขาครับผม นี่คือท่านั่งคือท่าท่าบังคับครับผม เราก็ก้มลงพี่น้องก้มลงท่านี้สิก้มยากจักหน่อยสำหรับผู้เป็น ใหม่ๆสิก้มบ่ได้เลย แต่ว่าเราก็เฮ็ดได้เฮ็ดได้ส่ำเฮ็ดได้ก่อนทีแรกเฮ็ดได้ก้มลงหนึ่ง สอง สามจั่งซี้ครับผมเฮ็ดไปเรื่อยๆ พอได้พักหนึ่งได้สิบเทื่อสิบห้าเทื่อเราก็มาเปลี่ยนเป็นอีกขาหนึ่งนี่คือท่าบังคับครับผมท่านี้เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็สิเมื่อยแรง แต่ว่าเรื่องของสาธิตช่วงนี้ก็ยังเมื่อยเพราะว่าท่านี้มันสิเป็นกดช่วงนี้กดลงมาสิเฮ็ดให้หายใจลำบาก แต่ว่าถ้าเราเมื่อยเราก็พักก่อนจักคราวแล้วก็เริ่มเฮ็ดขาใหม่ หนึ่ง สอง สามเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมท่านี้ คือบ่กำหนดว่าเราสิได้จักเทื่อ ถ้าสำสำหรับผู้ที่มีอายุหลายหลายแล้วเฮ็ด สิเฮ็ดท่านี้ยากก็ให้ให้ลูกให้หลานคอยกดหลังครับผมกดหลังก้มลงก้มลงเรื่อยๆเราเฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็สิ เข้าที่เข้าทางครับผมมันก็สิหลังจากที่มันทับแล้วมันปวดมานี่ถ้ามันขยายออกมาปุ๊บกระดูกเราขยายมันก็สิคลายเส้นที่เรามันทับออกมา เฮ็ดให้เราก้มลงมาได้โดยที่เราบ่ปวดครับผม เราเฮ็ดไปเรื่อยๆ เวลาถ้าเราเฮ็ดครบปุ๊บนี่คือท่าบังคับ ทุกคนต้องเฮ็ดท่านี้ เพราะว่าท่านี้มันสิยืดหยุ่นตรงสันหลังครับผมถ้าถ้าอยากหายนะ ก็คือ ต้อง ท่านี้คือว่าจำเป็นครับผมถ้าถ้าบ่ได้อีหลีก็ต้องให้คนช่วย บ่ถึงของแนะนำถ้าเราเฮ็ดครบปุ๊บ ได้สักพักหนึ่งเราก็ มาผ่อนคลายคือเก่าเฮ็ดเฮ็ดกลับท่าเก่า เพราะว่าให้ร่างกายมัน เข้าที่เข้าทางแล้วก็เราสิบ่เมื่อยแรง ก่อนสิมาเป็นท่ายืน เราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเซาเมื่อย โดยเวลาที่เราออกกำลังกายจริงๆบ่าวเซียงฆ้องอยากให้เป็นช่วง ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนครับผม อากาศก็สิบ่ร้อนครับผมสิสิเฮ็ดให้เราบ่เครียดแรงครับผม ตอนเช้าเราก็ตื่นออกมาตีสี่จั่งซี้เราเปิดโทรทัศน์เบิ่ง เปิดโทรทัศน์เบิ่งเราก็ออกกำลังกายไปนำ เบิ่งข่าวไปนำ พอเราร่างกายเราเข้าที่แล้วเรารู้สึกการที่เราเราออกกำลังกายท่าว่างหั้นมันสิเฮ็ดให้เราเมื่อยแล้วเรามาวอร์มร่างกายกลับคืนมานี่ ก็สิเฮ็ดให้เราเซาเมื่อยครับผมมานี่เขาสิเป็นท่ายืน อ่าบ่าวเซียงฆ้องสิแนะนำท่ายืนครับผม ท่ายืนคือเป็นท่าบังคับอีกท่าหนึ่งคือกัน ท่ายืน อ่า ท่ายืนก่อนสิเฮ็ดท่ายืนเราก็วอร์มร่างกาย โดยการเราสิบิดตัวไปมาก่อน เราสิก้มโลดบ่ได้ครับผม เพราะว่าถ้าร่างกายมันบ่ทันยืดหยุ่นนี่เราสิก้มแล้วก้มบ่ลงครับผม แล้วก็เฮ็ดให้เราเมื่อย แล้วก็ถ้าเราก้มปุ๊บ อ่า บางทีสิเฮ็ดให้เราวิ่งได้ ถ้าสำหรับผู้ที่มีอายุหลายหลาย บ่าวเซียงฆ้องก็สิแนะนำออกกำลังกายแขนก่อน หมุนไปมา ไปได้พักหนึ่งครับผม มานี่เราสิมาเข้าท่าบังคับอีกหนึ่ง ท่าหนึ่งคือท่ายืน เพราะว่าท่านอนก็ท่าบังคับท่าหนึ่ง ท่านั่งอีกท่าบังคับท่าหนึ่ง นี่คือท่ายืนสำคัญคือกันครับผม ท่านี้สำคัญสุด คือ การยืน เราต้องยืนให้ ให้ขามันตรงครับผม เพราะว่าถ้าเรายืนขาบ่ตรงหรือว่าทิ้งน้ำหนักขาบ่ได้ ก็สิเฮ็ดให้เราตอนเราก้มเราสิเซล้มได้ครับผม สำหรับผู้ที่อายุหลายหลายก็สามารถเฮ็ดใกล้ใกล้ที่มีหม้องจับครับผม ถ้าเกิดเราเซเราล้มเราก็สิได้คว้าไอ้ จับทันครับผม นี่คือการ ท่ายืนครับผม คือเป็นท่าบังคับท่าเดียว เราเอามือแนบแนบนี่ แล้วกดกดลงแรงๆครับผม กดลงสะโพกเรานี่ กดแรงๆก็ก้มหัวลง เหยียดแขนให้ตึงครับผม เหยียดแขนให้ตึง ก้มลงแรงครับผม ก้มลงเรื่อยๆ แล้วขึ้นมา ก้มลง เฮ็ดแรงๆครับผม ท่านี้ ท่านี้คือ สิผ่อนคลายแรงที่สุดครับผม จากที่ปวด ปวดตรงน่องนี่ มันก็สิคลายขึ้นมาด้านหลัง แต่ว่าท่านี้สิเฮ็ดลำบากแหน่สำหรับผู้ที่ อาการ หนักๆครับผม ท่านี้ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม ท่านี้เฮ็ดได้โดน เฮ็ดได้หลายเทื่อเท่าใดแฮ่งดีครับผม เฮ็ด เบาๆแล้วก็เฮ็ดค่อย ค่อยแล้วก็ขยับแรงไปเรื่อยครับผม แต่แขนต้องตึงครับผม อ่า พอเราได้พักหนึ่งแล้ว เราก็มาวอร์มร่างกายกลับครับผม คือว่าเราออกกำลังกายครบสามท่า ท่าบังคับ บ่าวเซียงฆ้องก็ ฝึกมาจาก ให้ YouTube คือกัน เพราะว่า แต่ว่าผู้ที่เพิ่นฝึก หรือว่าเพิ่น เฮ็ดท่าบริหารร่างกายให้เราเบิ่ง ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิเป็นคนที่ บ่เป็นหมอนรองกระดูกครับผม เพิ่นก็สิเป็นคนธรรมดา แต่ว่าเพิ่นก็ มาแนะนำให้เราเบิ่ง แต่ว่านี่คือบ่าวเซียงฆ้องคือเป็นผู้ป่วยหมอนรองกระดูกจริงๆ มาออกกำลังกายให้พี่น้องเบิ่งว่า การที่เราออกกำลังกาย เฮ็ดให้เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันคือคนปกติทั่วไป โดยที่ โดยที่เราบ่ต้องไปผ่าตัด ออกกำลังกายไปเรื่อยๆครับผม แต่ว่าออกกำลังกายถ้าถามบ่าวเซียงฆ้องว่า ต้องออกโดนปานใด ก็คือเราออกไปเรื่อยๆครับผม ออกกำลังกายไปเรื่อยๆ เพราะว่าการเป็นกระดูกทับเส้น สิบ่หายขาดครับผม นอกจากว่าผู้ที่เริ่มเป็นใหม่ ถ้าเราเริ่มเป็นใหม่ปุ๊บเรารู้ว่ามันเป็นแล้ว แต่บ่ทันบ่ทันสุดแรง เราออกกำลังกาย ตัวนั้นมีโอกาสหายขาดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ดังนั้นที่ ดังนั้น อันประสบการณ์ที่บ่าวเซียงฆ้อง มา มาเว้าให้พี่น้องฟังมื้อนี้ก็คือ อยากให้พี่น้องระวังว่าถ้าเกิดเป็นร้าวลงขาแล้วต้องฟ้าว ออกกำลังกายหรือว่า ฟ้าว อั่นเฮ็ดงานที่ว่า ลดการยกหนักครับผม มานี่ ถ้าเป็น หนักหนักแล้วก็ต้องไปพบแพทย์นำ เพราะว่าแพทย์ก็สิแนะนำเรา มากายภาพบำบัดหรือว่าเราอยากมาออกกำลังกายคือบ่าวเซียงฆ้องก็ได้ โดยที่การบ่ต้อง โดยที่บ่ต้องผ่าตัดครับผม อ่า สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวเซียงฆ้องก็ หวังว่า สิให้ ประสบการณ์กับพี่น้องครับผม ผู้ใดที่มีญาติพี่น้องเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็อย่าลืมกดแชร์ไว้ให้พี่น้องเบิ่ง อย่าลืมกด ไลก์กดติดตามบ่าวเซียงฆ้องแหน่เด้อ กดแชร์ไว้นำแหน่ เพราะว่าสิได้ไปให้ญาติพี่น้องที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเป็น เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารร่างกาย แล้วก็เป็นวิธี อั่น ประกอบนำว่าการที่เราเฮ็ดเราเป็นแล้ว เราสามารถรักษาได้โดยการออกกำลังกาย โดยที่พี่น้องบ่ต้องผ่าตัดครับผม อ้าว มื้อนี้คลิปมื้อนี้บ่าวเซียงฆ้องก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน อ้าว สวัสดีครับ